สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลพิตะเพียนนะครับหมู่เท่าไหร่นะครับเนี่ย หมู่หนึ่งพิตะเพียนนะครับ นะฮะ ที่นี่มีวัด โบราณนะวัดเก่าแก่อยู่วัดหนึ่งซึ่งอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาดูกันนะครับ มันมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เรื่องของพระนเรศวรด้วยแล้วก็ มีเรื่องของ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เยอะนะเพราะว่าเห็นบอกมีเจอกระพวนช้างม้าโบราณอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็เป็นที่พักทัพของพระนเรศวรด้วยนะแต่ว่าวัดเนี้ย ต้องการ คนที่จะมาบูรณะ ซ่อมแซมยังไม่มีอะไรเลยฮะมีพระอยู่สองรูป ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะมีพระสองรูป
ตอนนี้มีพระจำพรรษาอยู่สองรูป เหมือนเป็นสำนักสงฆ์กับพระกัน
นะครับยังไม่มีอะไรเลยอยากให้มากัน
แต่เดิมมันเป็นวัดเดิมมันเป็นวัดที่
อันนู้นเป็นอะไรนะอันนั้น
นั่นคือเมื่อปี ช่วงปี5ผมไม่แน่ใจประมาณ55มั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยาเขาหาต้นไม้ยืนต้นที่เป็นอายุยืนนะก็เข้าประกวดของจังหวัดอยุธยาได้อันดับ2มาด้านไม้ฉำฉาคือไม้ กัมปูนะครับ
อันนี้ใหญ่ที่สุดในอยุธยาเลย
ก็ใหญ่ที่สุด
แต่ล้มแล้ว
ครับล้มแล้วครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็อยู่กับกำนันสิงห์ชัยแล้วครับเล่าให้ฟังนิดนึงวัดอันนี้พอคร่าวๆครับมันมีประวัติความเป็นมาไง
คือเดิมเลยวัดนี้มันก็เป็นวัดร้างนะครับวัดหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยนะครับเป็นวัดร้างแต่จริงๆแล้วตามโฉนดที่ดินเดิมจริงๆแล้วล่ะหลัง100 กว่าปีไปแล้วเนี่ยโฉนดที่มีอยู่เนี่ยจะเขียนไว้ว่าวัดบ้านนางอาย จะมี2วัดคือตรงเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ยวัดหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็คือวัด บ้านนางอายออกนะครับณปัจจุบันเหลือที่3 ไร่เศษ แล้วก็ฝั่งที่เป็นคลองเนี่ย เดิมสมัยก่อนเขาว่าเป็นแม่น้ำลพบุรีแล้วฝั่งนู้นก็คือวัด นางอายบ้านนางอายตกณปัจจุบันมีเนื้อที่1 ไร่เศษ นะครับ นี่เจดีย์เนี่ยก็สร้างเมื่อประมาณพ.ศ. 2556 คือคนที่มาเคยมานั่งเหมือนนั่งวิปัสสนาอะไรเงี้ยเขาก็มองเห็นแล้วก็เลยให้นายทุนมาสร้างเจดีย์
เห็นบอกมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยฮะ
ที่เป็นทอง
เรื่อง
คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นที่พักทัพของพระนเรศวร
เขา เป็นทัพ
แล้วบริเวณเนี้ยชาวนาที่ทำนาเนี่ยเวลาไถนาก็จะเคยเห็นเป็นกระพวนช้างกระพวนม้าอะไรพวกเนี้ยก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของ บ้านแพรกของอาจารย์ประสานนะครับ
อืม
แล้วก็ลุ่มน้ำเนี้ย อาจารย์ประสานก็ขุดค้นเจอเพื่อ เครื่องโบราณสมัยสุโขทัย นะครับ
อืม
บางอย่างเป็นเพื่อตุ๊กตาเป็นเครื่องเคลือบอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของบ้านแพรกอันนี้มันเป็นเขตรอยต่อบ้านแพรกกับมหาราช
อืม อืม ครับ
สุดเขตของมหาราชเลยก็คือหมู่หนึ่งพิตะเพียน
อืม
แล้วติดไปนี่ก็คือเป็นสัมพเนียงแล้วเขาเรียกว่าหมู่บ้านสันป่า
อืม แล้วมาไงถึงสะดวกครับเนี่ยมา
มาอย่างนี้ก็เข้าโรงเรียนบ้านแพรกเลยครับโรงเรียนบ้านแพรกประชาสรรค์นะครับแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเลยนะครับก็ประมาณ3 กิโลถึงวัดเลย
อืม
หรือว่าวิ่งเส้นลพบุรีบางปะหันนะครับมันจะมีสะพานข้ามคลองก็วิ่งตรงหน้าวัดเหมือนกันครับ
อืมครับ นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง
ครับ
นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมา ดูอันซีนนิดนึง คืออันซีนที่ว่าเนี่ยอยู่ที่วัดโพครับตำบลโรงช้างอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ อันซีนยังไงก็คือว่ามันเป็นมณฑปเก่านะครับ ที่ครอบ รอยพระพุทธบาทไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้เปิดนะฮะน้อยน้อยมากแล้วก็ที่สำคัญคือมีเรื่องเล่าคือว่าที่ มณฑปแห่งนี้นะครับ มีการเขาเรียกว่า ทำพระเป็นพระพิมพ์นะพระพิมพ์ที่เป็น เหมือนกับพระพิมพ์วัดโพเขาเรียกอย่างนี้นะฮะพระพิมพ์วัดโพแล้วก็ มีการติดไว้ตามหน้าบัน นะครับรูปร่างเป็นยังไงนะวันนี้ จะต้องไปดูกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ คือที่นี่นะฮะนอกจากเป็นอันซีนแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวของเครื่องรางของขลังที่คนนิยมมากเลยตอนนี้เรามาดูว่าที่เขาเรียกมณฑปแห่งนี้ที่เป็นครอบพระ ครอบรอยพระบาทอยู่เนี่ยจะมีเรื่องราวของ พระพิมพ์พิมพ์หนึ่งนะครับนี่ครับซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะฮะอันนี้ยังไงฮะนี่
อันนี้ก็คือพระพิมพ์วัดโพนะครับที่เรียกกันในณปัจจุบันนี้จะมีเป็นพิมพ์ทั้ง7วันเลยพระพิมพ์ประจำวันเลย นะครับเรียกว่าพระพิมพ์วัดโพ
มันอยู่ตรงไหน ของที่นี่
เขาจะติดไว้ตามหน้าต่างหน้าบันเนี่ยเอาตะปูตอกไว้เอกลักษณ์ก็มีรอยตะปู
อ๋อ เนี่ย
นะครับ
ปู
อ๋อมีตะปูตอกไว้
ใช่ตอกไว้ข้างหน้าบันที่เป็นไม้หน้าต่าง นั่นแหละ
สมัยโบราณเลยนะเป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
สมัยโบราณแล้วก็ เนื้อน่าจะเป็นเนื้อชินตะกั่ว
ชินตะกั่ว
ชินตะกั่ว
ตะกั่วใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อนี่นะฮะ
นิยมใช้เรื่องคาดแคล้ว
แคล้วคลาด
แคล้วคลาดอันตรายต่างๆ
อ๋อนี่
พระองค์ก็พัน
อ๋อมีรูอย่างนี้นะ
คงกระพันแคล้วคลาด
โอ้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสิหลวงพ่อ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้หาไม่
หาไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้ว
ได้
วันนี้ก็ถือว่าเป็น
ต้องขอจะขอแบ่งหลวงพ่อสักองค์เนี่ยไม่ได้
อ๋อ นะเขาเรียกว่าพิมพ์วัดโพนะ
ครับเป็นวัดโพ
แล้ววันนี้ก็คือวัดโพด้วย
วัดโพครับ
นะ ครับและนี่ก็คืออีกสถานที่หนึ่งนะครับเป็นอันซีนจริงๆครับนะครับเป็นรอยพระบาทครับอยู่ที่วัดโพนะครับอยู่ที่โรงช้างมหาราชครับนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูว่านี่นะครับอยากให้คุณผู้ชมมาดูความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะฮะ วันนี้พามาดูสั้นๆนะครับ